ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายภพภูสมปองครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีกิจโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นายกเหล่ากาชาด หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมในพิธี จากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ในหลวงรัชกาลที่ แปด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อประเทศและปวงชนชาวไทยครับ